มาเพื่อนๆ30 บาทยังมีได้กินอยู่นะครับก๋วยเตี๋ยวครับ นี่ พิกัดอยู่สามโคกนะครับเพื่อนๆครับ ใครได้แวะไปแวะมาก็มาอุดหนุน ป้าก็ได้นะครับนี่ร้านป้าก็อยู่นี่ครับ30 บาทครับเพื่อนๆน่ากินมากครับปรุงกันหน่อยปรุงพริก ชอบเผ็ดก็ใส่ เยอะชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยเราปรุงแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวมาดูกันครับเครื่องเขา น้ำตกครับเพื่อนๆครับ เส้นเล็กน้ำตกเส้นหมี่ก็มีนะครับ30 บาท30 บาทนี่ตับหวานเลยเพื่อนๆน้ำมันเล่นไปนี่ครับนี่ตับครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำปรุงกันครับ ชิมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันครับ30 บาทจะรสชาติเท่ากับ ราคาชามละ50-60ไหมครับมาลองดูกันครับ นี่เราปรุงไม่เผ็ดเท่าไหร่เลยชิมน้ำซุปกันหน่อย ใช้ได้ครับ กลมกล่อมครับ นัวมากครับ หวานนิดๆติดปลายลิ้นนิดๆครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เพื่อนๆได้ผ่านมาก็มาชิมกันได้นะครับพิกัดอยู่สามโคกครับนี่ ปทุมธานี นี่ครับเส้นเล็ก น่ากินเลยครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพื่อนๆ ปรุงพริกอย่างเดียวก็แล้วฉันชอบถั่วก็ใส่ถั่วหน่อยนึง น้ำซุปก็ดีเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่ตับหวานด้วย อร่อยครับอร่อย เกินราคา30แล้วครับเพื่อนๆครับ ได้ได้ ไปแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเขาว่ากันใหม่ ชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ